สวัสดีครับ คลิปนี้จะสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องสับหญ้ารุ่นฟาส7ที่ใช้งานกับตัวมอเตอร์นะครับ เลือกปรับระดับการบดสับของวัตถุดิบนะครับ โดยโยกคันเกียร์ตัวนี้นะครับ ไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับโยกมาทางซ้ายสุดลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการสับแบบท่อนสั้น หรือสับแบบละเอียดนะครับ ตรงกลางก็คือเกียร์ว่างนะครับ จะเป็นการสับที่ช่องด้านบนนะครับ ส่วนทางขวามือสุดลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการสับแบบท่อนยาว หรือแบบหยาบนะครับ เสียบปลั๊ก และทำการยกเบรกเกอร์ของตัวเครื่องขึ้นนะครับ เพื่อเช็คแรงดันไฟที่หน้าจอดิจิตอลของตัวเครื่องนะครับ โดยแรงดันไฟที่โชว์อยู่หน้าจอดิจิตอลนะครับ จะต้องมีแรงดันไม่ต่ำกว่า 220 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ให้สับคันโยกตัวนี้ไปทางขวามือนะครับ เพื่อใช้งานตัวเครื่อง ขั้นตอนที่ 5 นะครับนำวัตถุดิบลงบนสายพานลำเลียงเพื่อทำการบดสับนะครับ หลังจากที่เราใช้งานตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการสับคันโยกมายังตำแหน่งตรงกลางนะครับ เพื่อเป็นการหยุดตัวเครื่องนะครับ จากนั้นกดเบรกเกอร์ลงนะครับ แล้วถอดปลั๊กไฟออกนะครับผม ช่องทางออกวัตถุดิบจุดนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้ เพื่อให้วัตถุดิบอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ โดยการคลายน็อตจุดนี้นะครับ แล้วดันขึ้น หรือกดลงนะครับ แล้วล็อกตัวน็อตให้แน่นนะครับ กรณีที่เราจะสับต้นกล้วยนะครับ ให้ถอดชุดฝาครอบใบมีดจุดนี้นะครับเพื่อไม่ให้ต้นกล้วยติดขัดชุดใบมีดด้านหลังบริเวณนี้นะครับคลายน็อตทั้ง 4 จุดตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ให้เราดึงฝาครอบจุดนี้ออกจากตัวเครื่องได้เลยนะครับผมในกรณีที่เราต้องการบดสับต้นกล้วยนะครับ ให้เราทำการผ่าลำต้นออกเป็น 4 ส่วน ก่อนที่เราจะนำไปบดสับนะครับ ขณะที่ใช้งานตัวเครื่องแล้วเกิดอาการติดขัดลักษณะนี้นะครับ ให้เราทำการสับคันโยกมายังตำแหน่งตรงกลางเพื่อทำการหยุดเครื่อง จากนั้นนะครับให้สับคันโยกมาทางด้านซ้ายมือ เพื่อให้สายพานลำเลียง หมุนถอยหลังและคลายวัตถุดิบที่ติดขัดในห้องเครื่องออกมานะครับ คลายน็อตจุดนี้ครับ ออกนะครับเพื่อเปิดฝาครอบ และ ทำความสะอาดวัตถุดิบที่ตกค้างในห้องเครื่องออกให้หมดนะครับ ปิดฝาครอบ และล็อกน็อตฝาครอบให้แน่น แล้วเปิดใช้งานตัวเครื่องต่อได้เลยนะครับ